สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน ลุงป้าน้าอา เพื่อนๆน้ำใกล้จะแห้งแล้วครับเนี่ย ลุงใหญ่ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะมีปลาตัวใหญ่ไหม ก็มีไม่เยอะครับพอได้อยู่ ปลาซิวปลาอะไรเนี่ย บ้านผมเขาเรียกปลาขาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ กุ้ง แห้งแล้วครับแห้งแล้ว เดี๋ยวลุงใหญ่จะเอาให้ดูในสวิงครับ ปลาก็กระโดดต้องแดงต้องแดงต้องแดง นี่ ปลาขาวหรือปลาสร้อยเขาเรียกปลาสร้อย ปลาสร้อยมันยังไม่ตายนะนั่น เพิ่งจะได้ใหม่ๆครับ ลุ้นกับลุงใหญ่มา ลุ้นกัน โอ้เช้านี้ก็เหนื่อยแต่เช้าเลย ไม่เป็นไร เหนื่อยก็ต้องเอา เหนื่อยก็ต้องสู้ มันเริ่มแห้งปลาก็เริ่มมาเห็นแล้วครับพี่น้อง เพื่อนๆนี่ ปลาขาว ปลาขาวน้อยดู ดูครับดู ลุงใหญ่เอามาให้ดูจะๆเลยนี่ เทลงพื้นมาไม่เท เดี๋ยวขี้เกียจเลือกกุ้ง <laughs> ให้ดูอย่างนี้แหละครับพี่น้องเพื่อนๆนี่แหละผลงานวันนี้เช้านี้ หอยเชอรี่หอยกาบจี้ไม่ตายนะ นี่ แต่เราไม่เอาครับตัวมันเล็ก เราโยนลงน้ำไปกุ้งตัวเล็กๆเราก็ไม่เอาเรา ให้เขากลับไปทำพันธุ์ใหม่ ดูลูกปลาไหลที่ปลาไหลเยอะมากเลยครับนี่ลูกปลาไหล แดงๆอยู่เลยนี่ ปลาไหลเยอะมากแล้วจะขุดให้ดูตรงนู้น จะมีไหม ลองขุดดู เมื่อวานขุดได้หลายตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ ประมาณ หัวแม่มือ หรือใหญ่กว่านั้นหน่อยนึง ก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่คลิปนี้ก็ ขออนุญาต จากลาก่อนครับก่อนจากกันวันนี้เช้านี้ ก็อย่าลืมกำลังใจเท่านั้นสำคัญที่สุด พ่อแม่พี่น้อง รักลุงใหญ่ไม่ต้องรักมาก รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆรักตลอดไปครับผม ขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมล่ะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ไปก่อนล้างปลาก่อนครับผม